โอ้ยเอาลิ้นก่อนเถอะเว้ย
โอ้
พี่น้อง
เอาไปดุนเลยนะ
เอา
บ่หันเลยนะ
มันหิวแห้งพี่น้องเดี๋ยวจะค้ำก่อน
โอ้เพิ่นเอาไปดุนกับไปดุนคือกันล่ะ โอ้เอา อืม อืม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผม อิแอบแซบนะครับมื้อนี้มากับพี่ไอ้คือเก่า อยู่ทงไงทงนาคือเก่า
อยู่ท่งนาพี่น้องมื้อนี้อยู่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง
ได้ยัง
โอ้นี่
ลิ้นหมูเนาะ
ต้มลิ้นลิ้นลิ้นพี่น้อง
ลิ้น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 โอ
ลิ้นหมูพี่น้อ้งโอ
ลิ้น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 ้
ยนี่ลิ้นลิ้นลิ้น
ได้มาสี่สี่ลิ้น
ต้มเปียๆพี่น้องโอ้ย
คน คนละสองลิ้นบ่
เออคนละสองลิ้น
แม่นบ่
เออกับน้ำพริก พี่น้องน้ำพริก
<laughs> แล้วข้าวเหนียวด้วยครับ
เออข้าวเหนียวมีผักมีอะไรเนี่ย
แม่นบ่คนละสองลิ้นแท้บ่
เออ
อย่าเด้กันกินหมดแล้วอย่ามาส่วนใส่เด้
เออ
เออเออเพิ่นนะเอาจะได้ตัวเฮาบัดนี้
แก่ข้าวในจะน้อยโอ้ย้
โอ แก่พอกินข้าวแซ่บ
เออ
แก่หรือว่าติด
บ่แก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 ่
บ่แก่พอกินข้าวแซ่บหรือว่าติดแล้ว
เออ บ่
โอ้บ่
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
อืม แก้ว จับจนนี่เลยเอา
โอ้ย
เดี๋ยวผมแก่ข้าวน้ำเนี่ย
เอาแก่แก่
โอ้ยมือเพิ่น
โอ้
เอาขออนุญาตครับ
ซีมึงน้ำพริกก่อน
อ่า
ซีมึงน้ำพริกก่อนพี่น้อง
เป็นไงน้ำพริก
อืม
พอดีป่ะ
โอ้แซ่บ
โอ้เอา
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียวกันปะ
อืมโอ้ยเอาลิ้นก่อนเถอะเว้ย
โอ้
พี่น้อง
เอาไปดุนเลยนะ
เอา
บ่หันเลยนะ
มันหิวแห้งพี่น้องเดี๋ยวจะค้ำก่อน
โอ้เพิ่นเอาไปดุนกับไปดุนคือกันล่ะ โอ้เอา
อืม
อืม อืม อืม
อืม อืม
อืม จับไปเลยเนาะ
อืมแซ่บ เนาะ โอ้ เอาปลายมันซะก่อนเว้ยปลายลิ้น
โอ้เขาหัน
ปลายลิ้นก็พี่น้อง อืม
คือจวงนะเนี่ย
อืม
กินแบบนี้ก็เอิ้นจวง
จ้องแล้ว อืม
เขาบอกเอิ้นว่าเด็กกินไปลิ้น จวงไหวมาเนี่ย
อืม
อืม เอาเขาเนาะ บ่ธรรมดาเพิ่นจองลิ้นเลยนะ
อืม อืม
แซ่บเนาะ ก็ลิ้นก็มันจะเป็นเดือนแล้วบ่
ข้าวฮ้อนป่ะ
ว่างเนาะเขาดึงไม่ไหม
ข้าวฮ้อนหนึ่งไหมโอ้ย
อืมพี่น้อง
โอ้ อืม อืม ดิ้นไปดิ้นมันเด้อ
ก็จะลิ้นไม้ลิ้นมันตัวกัดจ้องไว้ล่ะ
เออจองไว้เลยเด้อ
อื พี่ใหญ่เพิ่นเล่นแบบกัดจ้องไว้ล่ะ
น้องเอ้ย
แต่หอมดีนะ
โดนแล้วบ่ได้กินต้มลิ้นเนาะ
อืม
ต้มลิ้นพี่น้องเอ้ย เปียๆ โอ้เนี่ย
บริษัทเป็นดุนกับหันด้วยกันล่ะกวางอยู่ น้ำมันก่อน
แบ่งเขตแบ่งเขต
กัดไม้ไปแล้วเนาะ พี่ใหญ่กัดไม้เห็นปะ อืม
กับเป็นแนวนอนพี่น้องเอ้ย เขาว่าลิ้นกิน กินดิบก็แซ่บเลย
นั่นปะ
ปลายลิ้นสุดนั่น
ถึงว่ามั้ง
แต่ลิ้นงัวนะ ก็จะกินเบิดตัวเข้ามาลิ้นเนาะก้อยลิ้นเนาะ
ก้อยลิ้นเขาก้อยดิบเลย
อืม ก้อยลิ้นเนาะ
อยากกินจังมือปะ อะไรอย่างว่า มาก้อยสดๆเลย
หาอย่างได้ลิ้นงัว ก้อยสดๆเลย
อืม อืมอะไรเงี้ยป่ะ
เนาะ โอ้
อืมยกไปเลย
โอ้ตัวนี้ของห้องเขาพอดีเลยเนาะ เดี๋ยวกินน้ำกลน
ดึงออกทีมันบัง
เนาะ
อืม
เปียบัน
เรียกกำลังพอดี
อืม
พี่น้องมาหรือเปล่า อืม
กูต้มเลย โอ้ยต้มลิ้นพี่น้องเอ้ย เปียๆ อืม
อืม เดี๋ยวกัน อืม เดี๋ยวแก <coughs> จ้องไว้กันล่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ใหญ่เป็นส่วนใจ ยังปลาลิ้นจับอ่ะ
อืม
เออมือใส่ไหมนะขวงครับ
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า กกลิ้นบัดโอ้ย กินปลายมันเลยกินกกมันบัด อืม
โอ้ ถูกใจครับ
โอ้ยแซ่บ
เปื่อยเลยพี่น้อง <laughs> แวะได้เด้อพี่น้องเด้อขี่พัน
กกลิ้นก็เหนียวดี แซ่บหอม อืม
ถ้ามีน้ำสดรองคอนะ
น้ำพริกเด้อ
น้ำซุปนะ
อืม
อืม อืม อืม นี่เหล่านี้มันกวาง
แม่น เนี่ย อืม <coughs> อย่างไร
อืม อืม
เนี่ย
ให้พี่อาจับกินไหนหนึ่งวัน
จับพระท่านมันออก มันไว้
จับทันเนี่ยโมไหมวะ
อืม อืมสุดยอดเลย โกกลิ้นยังแซ่บ
นะ
อืม
ก็เลยมันจะมีกระดูกอ่อน อย่ามีเนื้อ
ยำปอดอย่างดี
อืม
อืม นะ
มันก็ได้หอมนั่น อืม เหงื่อ
ฮ้อนเนาะเอา
อืม นั่งอยู่ในห่มเนี่ย
ฝนสิตก โอ้ยจะพอตกมาแล้ว
เป็นหยัง อืม
ให้น้ำมื้อนี้บกซะก่อน
อืมกระสุก อืม เขาว่าลังงาม นั่นน่ะบ่เห็นหยัง อืม
ให้มันทายหากมัน
โอ้ เกษตรกรตัวจริงเลยพี่น้องนะ อ่าของเจ้า
อืม
อืม หนุ่มหนุ่มเลยดิน
อืม
หวานนี่เลย อากาศไหม
อืม
มันไม่ลม
อืม
นี่หยังอืมอืม
ตำต่อ มีตำต่อ ตำกะตำกระดูกมันพี่น้อง กระดูกโคกลิ้น อืมเนี่ยเนี่ย นี่ ต่อมัน นี่ต่อมันพี่น้องเอ้ย อืม
นั่นคือกระดูกป่ะ
อืม อืมต่อมัน เขาเบิ่นกระดูกเขาเอิ้นต่อมัน
มั้ง ถาม ประเทศนะ โอ้หวาน รู้แต่ต้นใหม่ยัง
ต้องฮ้อนต้องแซ่บพี่น้อง
ไม่ลม
อืม
มันบ่เป็นอาหารห่อน อากาศ นี่ไงอะไรแค่นี้
อืม
อืม
อืม โคกลิ้นยำมวน ปัดๆเลย
ไว้หอด
บ่ล่มเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
มื้อนี้บ่ล่มเลย
เอาปะ อาเจ็ด
บ่ บ่บ่
โอ้โอ้เดี๋ยว
อืม
เอาอาเจียดกัน นี่ไปที่เพิ่นว่า หยังมันนะ ไอ้โคนมัน
คนกกลิ้นโคนกกลิ้น
ใบเขาอาเจียด
แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บ
อืม
ฮะ
เอา จุ
โอ้แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวเดือนนะ
เฮ็ดมื้อแล้วเอาอีกนะ
โอ้
สุดยอดเลยว่ะต้มเปียต้มพอดีบ่เค็มบ่เผ็ด
แซ่บ บ่เค็มป่ะ
อืมบ่
กินกับแจ่วพอดีเลย
อืม
เอาครับพี่น้อง โอ้ ต้มลิ้นเนาะ
ต้มลิ้นพี่น้อง
ลิ้นหมูเป็นทั้งทั้งลิ้นทั้งดุนมาเลย
อืมแม่น
ได้มาสีลิ้น สีดุนใหญ่ๆ แซ่บเลย
แซ่บเลยพี่น้อง
แรงกินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเข้ากันเลย
โอ้ยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยสุดยอดเลย
ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติที่ตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเนาะ
แม่นพี่น้อง
เบิ่งเอียบแซ่บหรือให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้มาดีมาโดยตลอด นะครับก็ขอบคุณหลายๆก็อย่างนี้ละ บ่มีหยังสิมาตอบแทนก็มีแต่ หาอาหาร
หาอาหารมาให้กินให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
แม่นหาอาหารที่
เออ
บางอย่างก็หายาก บางอย่างก็หาง่าย
แม่น
แต่คำว่าอาหารหายากหาง่ายเนี่ย มันอยู่แต่ละท้องถิ่นนะพี่เนาะ
แม่น
บางหม่องก็ว่าอยู่ไกลมันก็ได้มันก็มีหลาย
แม่น
บางหม่องว่าอยู่ไกลหายากมันอยู่แถวบ้านบ่มี มันแล้วแต่พื้นที่เด้อพี่น้องเว้ากันบ่ได้ดอกว่าโอ้ยอันนี้หาง่ายอันนี้หายาก
อืม
หม่องใดบ่มีก็ว่ายากหม่องใดมีก็ว่าง่าย ก็พยายามที่หามา สลับสับเปลี่ยนมากินให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เอา คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้
คลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้
ระวังของแพงมันนะ
โอ้ยนั่นล่ะ ก็ว่าของไผของมันที่ นั่นบ่ทันอิ่มก็คือบ่หยิบ
แล้ว อยากจะว่าโอ้ยมาลวง